เดี๋ยวเราจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องแมวด้วยนะ เวลาที่อาบน้ำให้กับน้องแมวเนี่ย มันก็จะมี สารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นนะครับ เราก็จะบีบให้เพื่อลดปัญหาเรื่องการตกค้างนะครับ นี่ค่อยๆบีบนะ จาก ข้างในก้นน้องออกมาเห็นไหมพุ่งออกมาเลย นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆบีบไล่นะ ไม่ต้องบีบแรงมากนะครับ หลังจากพี่ช่างนะครับ ตัดเล็บให้น้องแล้วนะครับ เช็ดหู แต่งขนท้อง ขนเท้า ขนก้นให้เรียบร้อยแล้ว เราก็พาน้องมาอาบน้ำนะครับ เราสางขนก่อนที่จะอาบน้ำนะ เพราะว่าถ้าเราไม่สางขนเอาขนที่อ่าเป็นสังกะตังหรือว่าขนที่พร้อมหลุดร่วงออกเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการสะสมเป็นชั้นขนสังกะตังนะครับ ติดแน่นได้ นะ อาบน้ำร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยนะ อันนี้น้องอายุประมาณ สอง เดือนกว่าๆเกือบ สาม เดือนนะครับ เราก็จะละลายแชมพูก่อนใช้แบบนี้นะ เพื่อลดปัญหาเรื่องการตกค้างของแชมพูที่ผิวหนังของน้องนะครับ เพราะว่าผิวหนังของน้องแมวจะค่อนข้างบอบบางนะครับ เวลาที่เราใช้แชมพูเข้มข้นบีบเข้าที่ผิวหนังของน้องโดยตรงอาจจะเกิดการตกค้าง อาจจะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ ก็เป็นข้อระวังสำหรับการใช้แชมพูกับลูกสุนัขลูกแมวนะครับ ข้อระวังก็คือควรจะละลายแชมพูก่อนใช้นั่นเอง เพื่อลดปัญหาเรื่องการตกค้างที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันด้วยครับ เดี๋ยวเราจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องแมวด้วยนะ เวลาที่อาบน้ำให้กับน้องแมวเนี่ย มันก็จะมี สารคัดหลั่งที่อยู่ในต่อมเหม็นนะครับ เราก็จะบีบให้เพื่อลดปัญหาเรื่องการตกค้างนะครับ นี่ค่อยๆบีบนะ จากข้างในก้นน้องออกมาเห็นไหมพุ่งออกมาเลย นี่เห็นไหมครับ ค่อยๆบีบไล่นะ ไม่ต้องบีบแรงมากนะครับ เดี๋ยวน้องจะเจ็บก้นนะครับ เป็นต่อมที่สร้างสารคัดหลั่งนะครับ ที่มีกลิ่นคาว เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับ ลดปัญหาเรื่องกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับ แล้วก็ล้างด้วยปกติเลยนะ ครับ นี่นะ <laughs> จากนั้นเราก็ล้างหมักแชมพูนะครับ พี่ช่างจะหมักแชมพูสองรอบนะครับ ถ้าเป็นน้องแมวก็อาจจะไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้ต่อรอบนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบอาบแล้วก็รีบพาน้องไปเช็ดตัวไปเป่าขนนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ใช้บริการครับ เดี๋ยวอาบน้ำไม่เสร็จแล้วก็ไปเป่าขนกัน น้ำให้กับน้องแมวนะ เราจะเช็ดหูให้น้องด้วย ใช้เป็นสำลีชุบน้ำยาเช็ดหูนะครับ ค่อยๆเช็ดจากภายนอกก่อนนะ เพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูนะครับ เราจะเช็ดช่องหูภายนอกให้สะอาดก่อนนะ แล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูข้างในนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสำลีก่อน ก่อนที่จะชุบน้ำยาเช็ดหูแล้วก็เช็ดเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับ ควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องนะครับ ถ้าเป็นน้องน้องแมวนะก็ประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ พร้อมกับการตัดเล็บไม่ให้เล็บยาวจนเกินไปนะ เวลาเล่นกับเราเนี่ยมันจะได้ไม่เอ่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เผื่อน้องกางเล็บหรือว่าเล็บแหลมเนี่ยอาจจะข่วนพิอ่าข่วน ลูกค้าข่วนเจ้าของได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะตัดเล็บให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช็ดหูสัปดาห์ละหนึ่งครั้งด้วยครับ พี่ช่างหมักแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องแล้วนะครับ ช่วยลดเห็บหมัดช่วยลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวน้องแล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนได้ด้วยนะ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับเบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนให้กับสุนัขและแมวติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับ พี่ช่างอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็ดตัวหมาดๆแล้วก็เราจะไปเป่าหูกัน กันนะครับ สำหรับลูกแมวลูกสุนัขนะครับจะมาใช้บริการของที่ร้านนะควรจะได้รับวัคซีนเข็มแรกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มีภูมิคุ้มกันโรคนะครับเพราะว่า วัคซีนโดยธรรมชาติที่ได้จากแม่ของ สุนัขและแมวเนี่ยก็จะหมดไปนะเมื่อน้องอายุเยอะขึ้นนะครับ ก็ควรจะทำวัคซีนตามกำหนดนะครับส่วนวัคซีนตามกำหนดเนี่ยสำหรับสุนัขก็ สุนัขหรือแมวเนี่ยก็ฉีดได้ตั้งแต่ประมาณห้าสิบวันนะครับก็ควรจะพาไปรับวัคซีนจากนั้นรอให้วัคซีนรอให้ภูมิคุ้มกันขึ้นนะครับสักสองสัปดาห์ค่อยพาออกมานอกสถานที่นอกบ้านพวกนี้นะครับ มาใช้บริการอาบน้ำตัดขนก็ควรให้ภูมิคุ้มกันของน้องขึ้นก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเช็ดตัวน้องเสร็จแล้วเราก็จะไปเป่าขนกัน สวัสดีครับเราอยู่กับน้องแมวนะครับน้องแมวที่จะมาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเนี่ยก็ควรจะมีอายุประมาณสองเดือนครึ่งขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับวัคซีนเข็มแรกนะครับรับวัคซีนเข็มแรกให้ภูมิน้องขึ้นก่อนนะครับสักประมาณสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เนี่ยภูมิน้องก็จะได้ขึ้นนะเวลาที่เอาน้องหมาน้องแมวมาใช้บริการเนี่ยก็ควรจะมีภูมิคุ้มกันนะครับที่ได้จากวัคซีนก่อนนะแล้วค่อยพามาสถานที่ต่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวน้องแมวเองนะครับ จะเอาน้องแมวมาอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับแบบนี้นะพี่ช่างตัดเล็บให้เรียบร้อยแล้วแต่งขนก้นนะครับแต่งขนที่ท้องนะครับเพื่อที่จะลดการสะสมสิ่งสกปรกแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับเราจะเช็ดหูให้น้องด้วยนะครับเพื่อลด ขี้หูสะสม นะ แล้วก็สางขนให้น้องนะครับ ก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำนั่นเองนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วย รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ แล้วนะ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ช่างสางขนก่อนอาบน้ำนะ ตัดเล็บเช็ดหูให้เรียบร้อยแล้วครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ นัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ